คอมเมนต์มาอีกแล้วนะคะ ดราม่ามาอีกแล้ว ทำไมทำพิซซ่าแบบมั่วๆ เสียภาพพจน์ คนอยู่เมืองนอก ความคิดของสมศรีคงแกคงจะหมายความว่าเรื่องนี้แหละเนาะ เสียเสียภาพพจน์คนอยู่เมืองนอกหมด อืม การที่สมศรีทำเอาขนมปังมาทำพิซซ่า มันเสียภาพพจน์ตรงไหน คนที่คอมเมนต์มา ออกจากโลกส่วนตัวได้แล้วเจ้า อย่าเอาความคิดของตัวเองไปตัดสินผู้อื่นเนาะ สมัยนี้มันเป็นยุคสมัยใหม่แล้ว ทุกอย่างมันสามารถดัดแปลงได้ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวของตัวตัวเราเอง ใช่ไหม สมศรีก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยตัวของสมศรีเอง ถ้าสมศรีอยากทำอะไร สมศรีก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เจ้า ถ้าอันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควร ก็สามารถติชมได้ อืม อย่างที่เขาบอกมา การทำคลิป อืม เขาก็คอมเมนต์มาเหมือนกันว่า การทำคลิป สมศรีก็ต้องยอมรับในส่วนที่คนที่จะมาติและมาชม สมศรียอมรับทุกคำติชมนะเจ้า สามารถติชมมาได้ แต่ในเมื่อคำติชมของคุณน่ะ มัน สมศรีก็ข้องใจอ่ะ ว่ามันเป็น <laughs> สมสมศรีข้องใจอ่ะ สมศรีมันสามารถตีแบบ มันสามารถที่จะแปลความหมายได้ไม่ว่าจะไม่รู้ว่าจะแปลความหมายยังไงว่าคำว่าคำว่าเสียภาพพจน์ คนอยู่เมืองนอกทำไมอ่ะคนอยู่เมืองนอกต้องแบบ ต้องกินกินดี กินหรูอยู่สบายเหรอ เออ อยู่ก็สบายนะ สมศรีก็กินดีนะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันทุกคนอ่ะ เนาะสมศรีมูจะตีความหมายนี่ว่าจะได้ <laughs> บอกบอกตรงๆเลย เอฟ ซี ว่าว่ามันสามารถตีความหมายนี้ได้จะได้เจ้าทำไมอ่ะ เอาขนมปัง ฝรั่งเขาก็ทำกันนะ การที่สมศรีเอาขนมปังมาทำพิซซ่าน่ะ สมศรีว่ามันง่าย แล้วเราไม่ต้องใช้แป้งทำต้องมานั่งนวดแป้งหรือว่ามาทำเอง หรือว่าไปซื้อมา ถ้าเราไปซื้อแบบเอ่อสั่งมาจากร้านหรือว่าอย่างเงี้ยมันเป็นถาดใหญ่ใช่ไหมสมศรีไม่สามารถที่จะกินหมดได้เจ้า ถ้าเราอบเราก็ต้องอบหมดถาด ถ้าหมดถาดปุ๊บ เรากินอ่ะ เราจะกินแค่ครึ่งหนึ่ง บางทีก็ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำที่เหลือ มันเย็นแล้วมันไม่อร่อยนะพิซซ่าก็ต้องทิ้ง สมศรีเป็นคนจนมาก่อน สมศรีรู้ว่า สมัยแต่ก่อนน่ะเป็นเด็กอะเนาะไข่ใบหนึ่งกินสามคน กินทั้งครอบครัว ความจนน่ะ ถ้าคุณไม่รู้ ถ้าคุณเคย คุณจะหู้ซึกนั่น คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าความความจนความลำบาก คนที่เขาไม่มีกินอ่ะ มันมันทรมานแล้วมันความจนเนาะของแต่ละคนเออ บางทีคุณอาจจะเคยสัมผัสสิ่งนั้นมา ถ้าคนไม่เคยสัมผัสอาจจะไม่รู้ว่ามันว่ามันทรมานมาก สมศรีจะกินได้อย่างสมศรีต้องคิดก่อนเจ้า ไม่ได้ไม่ได้ว่าขี้เหนียวนะ แต่เราต้องคิดก่อนว่าเราจะกินหมดหรือเปล่า ถ้าเราทิ้งเราก็เสียดาย บางคนเขาก็ไม่มีกิน การที่สมศรีเอาขนมปังมาทำพิซซ่าเนี่ยสมศรีก็อยากจะขนมปังแถวหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราซื้อจากเอ่อเซเว่นมาน่ะยี่สิบกว่าบาท เราสามารถจะเอามาดัดแปลง เอามา ถ้าคนอยู่ชนบทอ่ะอยู่ชนบทเหมือนบ้านสมศรีนั่นแหละ อืม มันไม่มีร้านพิซซ่า เราไปซื้อเซเว่นนะมี แต่มีร้านพิซซ่า เข้าใจว่าบ้านอยู่ตำบลเล็กๆ เออ นั่นแหละ เด็กๆก็สามารถเอามาทำให้เด็กๆกินได้ สมศรีทำเพจ สมศรีมี เอฟ ซี เยอะ สมศรีก็เพื่อคุณครูหรือว่า เอ่อแม่บ้านอาจจะไปทำให้ลูกๆเด็กๆข้างๆบ้านกิน แจกจ่ายเนี่ย สมศรีว่ามันง่ายดีการที่เอาขนมปังมาทำใช่ไหมแผ่นหนึ่งเด็กๆก็อิ่มแล้วนะบางคนก็อิ่มแล้ว บางทีก็คนละสองแผ่นก็ได้หลายคนแล้วนะขนมปังแถวหนึ่งก็ยี่สิบแผ่นใช่ไหมประมาณสิบห้าแผ่นหรือว่ายี่สิบแผ่นแล้วแต่เนาะแล้วแต่ถุงหนึ่งก็ประมาณยี่สิบบาท ถ้าเราไปซื้อพิซซ่าถาดหนึ่งพิซซ่าถาดหนึ่งเล็กๆในเซเว่นน่ะเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าบาท พอสมศรีก็ซื้อจาคอบกิน ไม่พอกินนะ อันนั้นก็คือเต้าเท่ากับเต่ากับขนมปังสองแผ่นน่ะ มันกับพอกิน ถ้าเราซื้อขนมปังมาแถวหนึ่งเรามาทำให้เด็กๆแจกจ่ายนี่ มันจะได้กินเยอะ สิ่งที่สมศรีทำไป สมศรีไม่ได้คิดว่าจะเสียภาพพจน์เจ้า สมศรีคิดแต่ว่า จะทำยังไงให้ทุกอย่างมันออกมาน่ากินให้ทุกอย่างมันออกมาอร่อย เออ ถ้าใครไม่เคยก็ต้องลองนะเจ้า สมศรีบอกตรงๆเลยว่า ถ้าให้สมศรีเลือกระหว่างแป้งพิซซ่ากับขนมปังเนี่ย สมศรีเลือกขนมปัง เอาแป้งเอาขนมปังมาทำพิซซ่าอร่อยกว่า อร่อย อร่อยกว่าแป้ง อร่อยกว่าแป้งพิซซ่าเจ้า ลองดูนะคะ ถ้าใครไม่เคยต้องลองล่ะ แล้วก็อยากให้คนที่ถาม ช่วยมาอธิบายหน่อย มันเสียภาพพจน์ตรงไหน เมียฝรั่งทำไมจะต้องกินหรูตลอดเลยเหรอ เนาะ มันเสียภาพพจน์มากเลยเหรอ ก็ไม่เป็นไรค่ะ สมศรียอมเสียภาพพจน์ของตัวเองเจ้า เพราะฝรั่งที่นี่เขาก็ทำกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ เขาก็เลยไม่ได้โพสต์ แต่สมศรีอยู่ในโลกออนไลน์ สมศรีก็ไปโพสต์ในเพจของสมศรีแค่นั้นนะคะ แล้วถามว่าติชมได้ไหมติชมได้ แต่สมศรีก็ต้องมี สมศรีก็อยากจะมาตอบโต้มั่ง เออ อันไหนที่มัน <laughs> ที่มันเนาะ เออ สมศรีก็หมดคำสีว่าวมูจะว่าวจะได้แล้วไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคำว่าคำว่าเสียภาพพจน์ของของคนเมืองนอกอ่ะ เออ การที่สมศรีขนมปังมาทำพิซซ่าว่ามีบากไอ้สมศรีมูจะว่าจะได้เจ้าหมดคำสีว่าวคือกันแหละ อืม ถามว่าสมศรีโกรธไหมไม่ได้โกรธนะคะ อันนี้สมศรีก็มาอธิบายให้ฟังเนาะ ถามว่าโกรธไม่โกรธเจ้าคอมเมนต์มาเถอะ สมศรีรับฟังทุกคน ไม่โกรธแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจมา คลิปนี้ก็ไม่ยังมากแค่มาอธิบายเฉยๆสวัสดีเจ้า